เขาเคยบอกแล้วว่าอยากให้ขอบคุณ
อ๋ออยากให้แฟนๆ
แฟนๆอ่า
ร้องเพลงเชียร์ขอบคุณเป็นแค่รอบเดียวตามตามโซนต่างๆเขาว่าปกติเขาร้องสองรอบ
อ่า ใช่
แล้วเขาต้องไปหลายที่ไงต้อมสามสี่มุมมันก็กินเวลาเป็นอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงต้องมี
ครับ อ่า เนี่ยแล้วก็ตามภาพที่ช่างภาพถ่ายมาก็เดินออกเดินออกทันทีเลย ถือไลฟ์สดเมื่อกี้พี่เจอาจจะอยู่ในสตู
พี่พี่เจเพิ่งทันเห็นเมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยคือยังไง
อ่า คือจังหวะเป็นจังหวะที่ปั๊บเนี่ยเขาไลฟ์อยู่นะครับแล้วเป็นจังหวะที่มาดามแป้งก็เหมือนกับอิชิก็บอกว่าให้ยืนขอบคุณแค่ในสนามไม่แหละแต่ว่ามาดามแป้งบอกให้นักเตะเนี่ยไปเดินขอบคุณรอบๆอิชิก็เลยเนี่ยตามภาพก็คือกลุ่มสตาฟฟ์ตรงนู้นแล้วก็อิชิก็เดินเดินเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวไปเลย
อ่า อ้าวแล้ว
อืม
แล้วเขาไม่คุยกันเหรอนายกสมาคมกับโค้ชอ่ะ ก็โค้ชเขาบอกว่าเขาขอไปรอบเดียวแล้ว
นั่นสิ
ไม่อย่างเงี้ยอันนี้ผมขออนุญาตนะมันเป็นการแบบ อ่ะพูดตามหลักอะนะ
อ่า
คือมันก็กลายว่าคำพูดโค้ชมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วอ่ะ ถูกไหมดังนั้นดังนั้นประเด็นตรงเนี้ย เป็นเรื่องภายในแล้วคุณต้องคุยกันเองแต่ภาพที่ออกมามันไม่สวยแล้วไง
ไม่ดี อืม
มันไม่สวยแล้วเพราะว่าในมุมโค้ชเขารู้สึกว่า ก็เขาเขาขอแฟนบอลไปแล้วอ่ะแล้วแฟนบอลก็โอเคตอนนั้นซึ่งมันก็มีกระแสวิจารณ์มาอันหนึ่งว่าในช่วงนั้นจะได้ไหม
อ่า
ว่าผลงานตอนนั้นเราเราเสมอเลบานอนแล้วเราเสมอลาวคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณบอกว่าขอร้องเพลงเชียร์แค่รอบเดียวอย่างนี้แฟนบอลก็ แฟนบอลก็เชียร์แค่แป๊บเดียวก็ออกได้เหมือนกันหรือเปล่าตอนนั้นจำได้ไหมเป็นประเด็นนี้นะ
ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นตัดไปก่อนในในในมุมเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกันยังไงแต่ที่แน่ตอนนี้ นายกสมาคมกับโค้ชเนี่ยน่าจะไม่ได้สื่อสารกันแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นข่าวไปแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ทีมทีมงาน พี อาร์ ก็ต้องอ่าต้องแจ้งมาดามหรือ รู้แล้วแต่ เป็นการขอบคุณแฟนบอลซึ่งผมอะ ยังไงก็ได้กับเรื่องนี้แต่ขอแค่
อืม
ไปคุยกันให้มันเคลียร์หน่อยเพราะภาพที่ออกมามันดูมันดูไม่ดีแล้วเมื่อกี้เราเห็นเหตุการณ์ผมว่ามันก็ก็ดูเป็นความรู้สึกของอิชิก็ดูไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ อ่า นะครับอ่ามีคนถามบอกว่ามาดราม่าอะไรพูดถึงเรื่องเกมดีกว่าเดี๋ยวพูดเรื่องเกมแน่นอนอันนี้คือคือแจ้งให้ฟัง
อืม ไม่คุณคุณใจเย็นมันมีเหตุการณ์อยู่คือเราเราแค่อธิบายแล้วก็ไม่ได้บอกว่าไปไปไปดราม่าหรอกแต่แล้วในมุมเนี่ย
อ่าใช่ ครับ
คือผมว่ามันเป็นเรื่องการสื่อสารกันเลยนะเรื่องเรื่องแค่นี้ถ้ายังสื่อสารกันไม่ได้เนี่ยมันมันมันไม่
อ่า
work ผมว่าจะจบแบบที่ถ้าคุณจะให้ร้องเพลงสองรอบสามรอบไม่เป็นไรแฟนบอลอะผมว่าเขาเขาโอเคหมดอยู่แล้วแต่ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือพอมันไปเป็นภาพที่มัน
ใช่ อืม
มันเกิดเหตุการณ์เนี้ยผมว่าต้องเคลียร์กันหนักอยู่พอสมควร
อ่า
อืม
อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรตรงนั้นก็เป็นเป็นหน้าที่เขาไปเคลียร์กันเนาะแต่ว่างงก็ไม่ได้สื่อสารกันก็เป็นประเด็นอีกแล้วไอ้เราพูดอะไรไปก็เดี๋ยวก็ลำบากอีก
ครับ อืม
ใช่ไหม
ปีนี้พิเศษไทยรัฐเอาใจแฟนบอลทั่วประเทศเพิ่มสองช่องทางออนไลน์เฉพาะคู่ทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐทีวี Original เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที วี สแลช ไลฟ์ และแอป My ไทยรัฐส่วนคู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันรับชมได้ทางเว็บไซต์ Thairath Sport Facebook และ YouTube Thairath Sport
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ